Final round งานแข่ง Battle of Talingchan นะคะ ระหว่าง deck
อัศวินครับ
กับ deck
อัศวินเหมือนกันครับ
โทษนะคะ
เปลี่ยนสองใบครับ
เปลี่ยนสามครับ โทษทีนะครับเล่นช้า
ไม่เป็นไรครับ เข้า turn จั่วสองครับ
เชิญครับ โอเคครับ
อย่างเงี้ยเปิดท็อปห้าใบหาคุณคนสีฟ้าขึ้น
ได้ครับ
นี่ครับ เขาเป็นอัศวิน มาติ
แค่นี้แค่สี่
อืม
สิ่งสอดแนมสามใบเอาบุคคลขึ้นมือ ถ้าเป็นสีฟ้าโดนฟรี สามารถโดนฟรีได้
ใช่ครับ
ห้าเจ็ด
ความเจริญครับ
ได้ครับเชิญเลย
ไปเอ็กคาลิเบอร์ครับ
ได้ครับ
แล้วก็ผ่าน turn
เข้า turn จั่วหนึ่งครับ
สิ่งของแกเกียร์ ที่เกียร์นั้นที่เหลือ เลือกสามไรหนึ่ง
จ่ายสอง gem ครับ เล่นงอแง
ได้ครับ
เส้นเส้นวายครับ
ได้ครับ
แต่สีฟ้า
มือหกแล้วผ่านเลยครับ
ก็ turn จั่วครับ
อะไรก็ได้กินแล้ว
แปดดาบครับ อากาศตี
อูดครับ
ไปอีกทีหนึง
เยี่ยม
ผ่าน turn ไม่ได้ โอเค
เข้า turn จั่วหนึ่ง ไม่มีอะไร ยืนหก
เอาไปด้วย
ได้กินด้วย
ขอใช้เมดิก ใช่ไหม
ไม่ให้
โอเคครับ
เล็ก หมดซ่องหมดซ่อง
มีนะ
เล็กเล็ก
ผ่านเลยครับ
ถ้าเทิร์นจั่วครับ ชนะละ
อะไรครับ
ชนะละ
ยังครับ
สามเกมครับลงเปอร์ครับผม
ได้
หกเกมครับคนรวยครับ
ได้ครับ
ประกาศตีครับ ยกเลิกครับ เราตีหมดเลย
หนึ่ง สองสาม
เออว่ะ คำนวณผิด
ขอยืมก่อนนะ
ผ่าน
เข้าเทิร์นครับ
เฮ้ยสามนี่เองเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ดิ
อ๋อยกเลิกใช่ไหม
ยกเลิกเลยครับ
โอเคครับ
ผมครับ
เกมไวเลย